หัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรงนี้ไง รอให้เธอมารับไป ให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by jerhigh วันนี้อยู่กับนิวนะคะ แน่นอนค่ะ พูดถึงเรื่องของสัตว์สี่ขารายการของเราเนี่ยรวบตึงจัดเต็มมาทั่วโลกไปเลยจ้า แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ จะพูดถึงเรื่องของกลุ่มของสุนัขค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยกลุ่มของสุนัขจะมีทั้งหมด 6 กลุ่มด้วยกัน ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มล่าเนื้อนะคะ กลุ่มเทอเรีย กลุ่มเกมและกีฬานะคะ กลุ่มหน้าตุ๊กตา กลุ่มอเนกประสงค์ แล้วก็กลุ่ม Working Dog หรือว่าสุนัขทำงานค่ะ วันนี้นะคะ นิวเนี่ยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับกลุ่มของ Working Dog หรือว่าสุนัขทำงานนั่นเอง ถ้านึกไม่ออกกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเป็นคือมีรูปร่างสง่าสวยงามแข็งแรง สายตาเฉียบคม จมูกดมดี ก็ ยกตัวอย่างเช่น เหล่าสุนัขตำรวจ หรือว่าสุนัขที่เขาเอาไว้ใช้ต้อนแกะ อันนี้คือกลุ่มของ Working Dog ทั้งหมดเลย และแน่นอนนะคะว่านิวเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชมโดเบอร์แมนที่เขาหล่อกายภาพดี โอ้โห ถ้าเป็นคนเนี่ยคือ 185 up และแผงอกแน่นๆเห็นภาพเวอร์นะคะ เอาเป็นว่า ความหล่อนี้เขาอยู่ที่ทีมโดเบอร์แมนนั่นเองไปติดตามได้นะคะ เพราะเขาได้กวาดรางวัลมาเยอะมากจริงๆ ในช่วงของ Top Dog Cat ค่ะ
ชื่อไมค์นะครับ สุภสินขจรประภาสันครับไมค์เป็น All Breed Dog Handler นะครับ แล้วก็วันนี้มากับคอนดอร์ครับผม คอนดอร์เป็นตัวแทนโดเบอร์แมนนะครับ มาจากทีมโบรโดเบอร์แมนไทยแลนด์ครับ โดเบอร์แมนครับกำเนิดที่เยอรมันนะฮะ เดิมทีแล้วเขาก็คงเป็นหมา guide dog คร่าวๆเลยเนี่ย คนเยอรมันนำมาพัฒนาเรื่องด้านการประกวดเนี่ย เพราะว่าเขามีรูปร่างรูปทรงที่ค่อนข้างสวยงาม เท่ ภาษาประกวดหมากันเขาจะเรียกกันว่ายืนคม แล้วก็มีสรีระที่วิ่งคล่องตัว นิสัยของโดเบอร์แมนนะฮะ ถ้าเปรียบเป็นคนคงเหมือนคนเท่ๆ นิ่งๆ cool ๆโดเบอร์แมนจะเป็นประเภทที่ว่านิ่ง ขรึม สุขุมนุ่มลึก แล้วก็มองตาเขาเนี่ยเราจะเดาใจเขาได้ยากเลย เหมือนเขาจะกัด เหมือนเขาจะดุ บางตัวใจดีมาก พอเข้าไปเล่นด้วยก็ปกติร่าเริง หรือบางทีเนี่ยเขาไม่ใช่พันธุ์ที่กัดก่อน หรือไม่ใช่พันธุ์ที่จะเริ่มหาเรื่อง แต่ถ้าสมมติมีคนมาหาเรื่องเขาเนี่ยก็กัดตอบแน่นอน ตัวนี้ที่เอามาในวันนี้นะครับ ชื่อคอนดอร์เกิดที่ประเทศเม็กซิโกนะฮะ คอนดอร์มีตำแหน่งแชมป์ก็มี Mexican Champion American Caribbean Champion American Latin Champion ไทยแชมเปี้ยนเวียดนาม champion International Champion SEA Southeast Asia สำคัญเลยเนี่ยเขาเป็นโดเบอร์แมนที่ชนะ National Best of Breed โดเบอร์แมนเนี่ยจริง ๆ แล้วมีทั้งหมด2 type ในไทยเนี่ยเราอาจจะพูดกันว่าโดเบอร์แมนมี 3 แบบมีอเมริกัน มียุโรป แล้วมีอเมริกาใต้หรืออาเจน จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีแค่อเมริกากับยุโรปเท่านั้นเองที่แตกต่างกันโดยชัดเจน อย่างตัวเนี้ยอย่างคอนดอร์เป็น American type นะครับ เรื่องมาตรฐานเนี่ยโดเบอร์แมนเนี่ยอยู่ในกลุ่ม working อยู่ในกลุ่มสุนัขใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนฟันของข้างในเนี่ยรวมถึงพวกฟันกราม premolar อะไรพวกนี้จะต้องครบทั้งหมด จะต้องสบกันเป็น scissor เขาเรียกว่า scissor crossing ครับ อันนี้คือสำคัญมาก หน้าของโดเบอร์แมนนี่ก็อีกอย่างหนึ่งครับ บางคนถกเถียงกันมากเลยว่าโดเบอร์แมนหน้าที่สวยจริงๆต้องเป็นยังไง หน้าที่สวยจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่าโดเบอร์แมนจะไม่ต้องการหน้าที่ใหญ่มากมาย ไม่ต้องการกระบอกปากที่เป็นเหลี่ยม ตาม standard เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบหน้าที่ใหญ่ หรือว่า lip ปากย้อยๆ ขนาดนั้น อกลีบไปก็ไม่ดี เยอะมากไปก็ไม่ดี อันนี้เป็นความสำคัญ ซึ่งอกเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเตะขาเวลาวิ่งด้วยลำตัวของโดเบอร์แมนนะฮะก็จะ เป็นในลักษณะที่ว่าหัวไหล่แล้วก็จะลาดลงนิดนึงไปถึงกรุ๊ปท้ายก็คือจะลาดลงเป็นเส้นตรงลงไป พอจากกรุ๊ปท้ายเนี่ยไปถึงหางเนี่ยจะต้องรับกันพอดีตำแหน่งหางไม่ดีปุ๊บเวลาวิ่งเวลาอะไรจะทำให้เส้นหลังเพี้ยนไปหมดเลย หูกับหางนะครับที่ตัดเนี่ยอันนี้เป็นแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล บางคนก็ไว้ให้โดเบอร์แมนหูตกยาวๆ หางยาวๆ เป็นแบบดั้งเดิมเป็น natural ของเขา แต่บางคนเพื่อการประกวดเนี่ยอย่าง American type ทั้งหลายเนี่ยเขาจะตัดหูและตัดหางซะส่วนใหญ่ underline เนี่ยจะต้องมีความเนียนแบบนี้ จะไม่ย้อยจะต้องตึงอ่ะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ไม่มีการย้อยเกินไป หรือว่าไม่มีการบางตัวยาวเกินไปก็จะดูไม่สวยงาม อุ้งเท้าครับ อุ้งเท้าก็จะจิกจะไม่แบสีของโดเบอร์แมนที่ FCI Standard นะครับหรือว่าในสมาคมไทยเรารับรองเนี่ยของโดเบอร์แมนเนี่ยมีแค่ 2 สี ก็มีแค่สีนี้ Red and Tan ครับ แล้วก็จะเป็น Black and Tan Black and Tan ก็คือสีดำแล้วก็สีแทนง่ายๆเลย อีกสีหนึ่งที่เราพบได้เนี่ยคือสี Blue FCI Standard เราไม่ได้รับรอง แต่ว่า AKC หรือ American Kennel Club เนี่ยรับรองสี Blue Tan ด้วย เพราะฉะนั้นเอาอาจจะได้แต่เห็นค่อนข้างยาก แต่อาจจะมีคนเคยเห็นบ้างนะฮะเป็นสี blue tan ก็จะคล้ายๆแดงแหละ แต่เป็นตัวเขาเป็น blue แล้วก็มี tan ปกติสำคัญเลยสุนัขประกวดเนี่ยมาตรฐานของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย มันจะเขียนไว้ชัดเจนว่าตัวผู้จะเหมือนตัวเมีย อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ ต่างกันไม่ได้มาก แต่ตัวเมียก็จะต้องดูดีในความเป็นตัวเมียฉันหน้าหล่อเกินไปไม่ถือว่าดี หรือตัวผู้เนี่ยหน้าหวานสรีระเล็กเกลียวเหมือนตัวเมียก็ไม่ได้ แต่หลักๆแล้วโดยรวมคล้ายๆกันครับ โดเบอร์แมนดูแลไม่ยากแต่ดูแลไม่ง่าย ในเมืองร้อนของเราเนี่ยโดเบอร์แมนเป็นพันธุ์ที่แพ้ง่ายเพราะว่าถึงแม้จะมีขนสั้นแต่ว่าเรื่องผิวหนังนี่สำคัญนะฮะเรื่องรอยด้านเรื่องผิวหนังเนี่ยอันนี้จะพบเจอกันได้ค่อนข้างเยอะเราค่อนข้างเสียเปรียบต่างประเทศในเรื่องอากาศเพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธี เพิ่มห้องแอร์ให้เขาในตรงนี้นะฮะก่อนวันประกวดหนึ่งเนี่ยต่อให้เป็นแชมป์มานานมาเยอะขนาดไหนเราก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อคง shape เขาเอาไว้นะฮะแล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อก็สำคัญเราจะต้องดูแลเรื่อง condition เขา condition ก็คือเรื่องขนผิวหนังอะไรเงี้ยครับการดูแลอย่างอื่นเนี่ยแน่นอนเรื่องอาหารเรื่องอะไรคือสำคัญมากเราจะต้องมีวิตามินบำรุงค่อนข้างเยอะ โดเบอร์แมนนะครับเหมาะกับผู้เลี้ยงทุกประเภทแหละโดเบอร์แมนเป็นเหมือนจะน่ากลัวเป็นเหมือนจะดุเป็นเหมือนจะ น่าเกรงขามแต่เอาจริงๆแล้วโดเบอร์แมนเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ friendly มากอย่างเจ้าตัวนี้นั่งรอได้เป็นชั่วโมง ฝากช่องทางการติดตามของเรานะครับทีมโบรโดเบอร์แมนนะครับเราจะมี รูปสุนัขจากทางฟาร์มเราลงค่อนข้างเยอะเราคัดสรรมาจากต่างประเทศค่อนข้างจะหลายตัวนะครับเน้นคุณภาพเป็นหลักอยู่แล้วฉะนั้นใครอยากรู้อยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ standard หรือว่าอะไรหรือลูกหมาก็ได้นะฮะก็คือฝากติดตามได้เลยแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราในทุกๆงานทุกๆสนามเพราะว่าเราตั้งใจที่จะพัฒนาให้คนที่รักโดเบอร์แมนได้เห็น ขอบคุณครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสุนัขใช้งานนะคะ หรือว่าสุนัขทำงานเนี่ยหรือว่า working dog นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะงงว่า เอ๊ะ เราไปซื้อสายพันธุ์ที่เหมือนที่เราเห็นในโทรทัศน์มาเลี้ยงแล้วเขาจะอารักขาเราได้เหมือนแบบนั้นเลยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่นิวคิดว่ามันน่าจะเป็นส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องส่งน้องๆไปเรียนที่โรงเรียนกันค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ นิวมีครูหมีฝึกหมามาฝากกัน คนนี้นะคะ ประสบการณ์กว่า 10 ปีเต็มที่เขาฝึกหมาเหล่านี้ ฝึกให้กัด ฝึกให้กระโดด ฝึกให้ตีลังกา โอ้โห เออกระเลิกมากจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปพบกับครูหมีฝึกหมาในช่วงของเพชรไกด์ค่ะ จงมีสีขา จงมีสองหู จงหูยาว
สวัสดีครับผมชื่อครูหมีนะครับเป็นเจ้าของเพจหมีฝึกหมาครับนะครับแล้วก็เป็นครูฝึกสุนัขแล้วก็นักปรับพฤติกรรมสุนัขด้วยนะครับ สไตล์การฝึกของผมนะครับเป็นการฝึกเน้นเชิงบวกนะครับแล้วก็ฝึกด้วย clicker นะครับเนี่ยครับ clicker นะครับเสียง clicker เนี่ยครับมันจะเป็นเสียงที่เสถียรครับเสียงมันจะเสมอกันมันจะบ่งบอกว่าเวลาเราคลิกนะครับหมาก็จะรู้แล้วว่าจะได้รางวัลอันนี้ทำถูกนะก็ได้ยินเสียงนี้ก็จะได้รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นสุนัขจรหรืออะไรพวกนี้ครับสามารถฝึกได้หมดเลยฝึกนะครับที่ถูกต้องคือจะต้องฝึกทั้งเจ้าของสุนัขแล้วก็สุนัขไปพร้อมๆกันเพราะว่าหลังจากที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยเจ้าของสุนัขจะต้องฝึกสุนัขด้วยตนเองต่อการปรับพฤติกรรมเชิงบวกเนี่ยคือเราจะเน้นถ้าเขาทำพฤติกรรมที่ดีเราก็จะให้รางวัล นะครับ จริงๆแล้วสายพันธุ์มีส่วนอายุก็มีส่วนนะครับยิ่งอายุน้อยๆฝึกเนี่ยก็จะทำให้เราฝึกง่ายนะครับสายพันธุ์เนี่ยถ้าเทียบสายพันธุ์แท้กับสุนัขจรนะครับสุนัขสายพันธุ์แท้จะฝึกง่ายกว่าจริงๆแล้วสุนัขสายพันธุ์ใช้งานเนี่ยเวลาการฝึกเนี่ยจะฝึกเข้มข้นกว่านะครับสายพันธุ์ใช้งานก็ต้องรู้ว่าใช้งานแบบไหนนะครับเช่นเฝ้าบ้านหรือว่าฝึกอารักขานะครับก็ต้องดูสายพันธุ์ ที่เหมาะสมที่ฝึก Border Collie นะครับเขาจะเน้นฝึกไปทาง1คำสั่งเบื้องต้นนะครับหรือ obedience 2 ก็จะฝึกในเชิงกีฬาเช่น agility จันล่อนเพราะว่าสายพันธุ์นี้นะครับเป็นสุนัขที่มีพลังงานเยอะนะครับก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเน้นไปทางเล่นจันล่อนแล้วก็ฝึกคำสั่งเบื้องต้นทั่วๆไปเช่นนั่งหมอบคอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการฝึกคำสั่งพื้นฐานนะครับคำสั่งนั่งหมอบคอยนะครับเรียกมาหาแล้วก็เดินสายจูงนะครับอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ clicker นะครับ clicker นะครับต่อไปก็จะเป็นขนมนะครับขนมที่ใช้ฝึกนะครับวันนี้ผมใช้ขนมของ jerhigh ฝึกเพราะมีกลิ่นแรงนะครับการใช้ขนมฝึกที่กลิ่นแรงๆจะทำให้สุนัขมีความสนใจในการฝึกเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไปก็จะเป็นสายจูงครับแล้วก็ปลอกคอนะครับสายจูงเราต้องใส่ไว้ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าฝึกนอกสถานที่เราต้องใช้สายจูงตลอดเวลานะครับแต่ว่าแสนดีเนี่ยเขาจะฝึกมานานแล้วครับก็จะสามารถที่จะฝึกนอกสายจูงได้ขนมนะครับเราก็จะหั่นชิ้นพอคำนะครับไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปเราควรใช้ระยะเวลาสั้นๆแต่เราฝึกบ่อยๆนะครับอย่างตัวผมเองเทคนิคของผมเนี่ยผมจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 นาทีต่อครั้ง นะครับในการฝึกนะครับจะฝึกกี่ครั้งต่อวันก็ได้ฮะฉะนั้นเราต้องดูตัวของสุนัขเป็นหลักว่าเราฝึกมากเกินไปบางทีอาจจะทำให้เขาเบื่อก็ได้นะครับ ในการฝึกคำสั่งนั่งนะครับเราจะฝึกคำสั่งนั่งก่อนง่ายๆแซนดี้ นั่ง นะครับทีนี้ผมจะใช้ clicker ในการฝึกกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาทำถูกต้องเราก็ให้ขนมแซนดี้มาครับ นั่ง คลิกหนึ่งครั้งให้ขนมนะครับโอเค ต่อไปนะครับเป็นคำสั่งหมอบนะครับคำสั่งหมอบเนี่ยเราจะต้องให้สุนัขเนี่ยนั่งให้ได้ก่อนแซนดี้นั่ง นะครับ หมอบ คลิก ให้รางวัลแซนดี้นั่ง หมอบ คลิกนะครับให้รางวัล ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับทีนี้นะครับเป็นคำสั่งนั่งคอยนะครับนั่งคอยทำยังไงนะครับเวลาใช้คำสั่งคอยนะครับผมจะใช้สัญลักษณ์มือคือผลักมือออกไปเพื่อให้สุนัขเรียนรู้ว่าอันนี้คือคำสั่งคอยนะครับคอย นะครับ คอย พอเดินออกมาไกลๆนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์มือแทนนะครับให้สุนัขได้เรียนรู้ครับเพราะว่าถ้าเราถอยมาไกลมากๆเราจะใช้แค่สัญลักษณ์มือ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำสั่งหมอบนะครับ แซนดี้หมอบ เอาใหม่ หมอบคอย นี่เราให้คอยนะครับพอเราเดินกลับเข้ามานะครับนั่นคือเป็นคำสั่งที่เราต้องการแล้วเราก็จะคลิก นะครับแล้วก็ให้รางวัลนะครับ นี่เป็นคำสั่งเรียกมาหานะครับ เราจะให้เขานั่งคอยหรือหมอบคอยก็ได้นะครับนั่ง คอย จะดีมา ย่า เก่งมากนะครับ การเล่นจานร่อนเนี่ยเราต้องฝึกขั้นพื้นฐานก่อนนะครับต้องให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าไอ้จานร่อนเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วคาบกลับมาเนี่ยทำยังไงนะครับทีนี้เนี่ยเบสิกพื้นฐานเลยเนี่ยเวลาให้เขาเรียนรู้ก่อนว่านี่คือจานร่อนสวัสดีครับ อ่ะนี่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 ลูก up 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 อันนี้ up yes เข้ามา เข้ามา go อ่ะ up นะครับพยายามจับจานร่อนไว้ก่อนนะครับให้เขาได้เรียนรู้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องปาหรือว่ายังไม่ต้องโยนแซนดี้ up เย้ เข้ามา เย้เก่งมากลูก นะครับแซนดี้ up yes เก่งมากนะครับ ท่านใดสนใจที่จะฝึกสุนัขนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจหมีฝึกหมานะครับได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ดูที่โพสต์ปักหมุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้ทุกบ้านที่เลี้ยงน้องหมานะครับเลี้ยงสุนัขนะครับฝึกครับนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งเรานะครับ
โอ้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆแม้กระทั่งนิวที่เป็นคนเนี่ยคนเนาะใช่คนแม้กระทั่งนิวที่เป็นคนเนี่ยก็ยังเป็นภูมิแพ้ผิวหนังหนักมากเลยนะคะยิ่งใครที่เป็นภูมิแพ้จะเข้าใจดีว่ามันทรมานขนาดไหนเนอะเพราะฉะนั้นเหล่าน้องหมาก็เช่นเดียวกันนะคะสุนัขของเราเนี่ยบางทีเขาเจออากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ผิวหนังของเขาก็เซนซิทีฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้นิวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับคุณหมอในเรื่องของการดูแลสุนัขของเราให้ปลอดภัยจากโรคภูมิแพ้ผิวหนังนั่นเองกับคุณหมอโดยตรงเลยนะคะในช่วงของอ๋อโอเคกับคุณหมอค่ะ
สำหรับโรคภูมิแพ้ในหน้าร้อนนะคะ หรือว่าภูมิแพ้ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลนะคะ มันมักจะเป็นโรคภูมิแพ้จากสิ่งแวดล้อม มากกว่าโรคภูมิแพ้จาก เห็บหมัด หรือว่าโรคภูมิแพ้จากอาหารนะคะ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่จะทำให้เขาแพ้ในฤดูร้อนนะคะ ก็คืออาจจะเกี่ยวกับพืชพันธุ์เกสรดอกไม้หรือว่าหญ้าที่มักเจริญเติบโตได้ดีในฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้นะคะ ส่วนอาการที่เด่นชัดเลยนะคะ ก็คือจะมีอาการคันนะคะ ผิวหนังแดงมีผื่นนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ได้รับการรักษา มันอาจจะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะทำให้มีตุ่มหนอง หรือว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่อผิวหนังได้นะคะ การดูแลนะคะก็คือที่ดีที่สุดก็คือต้องพาตัวเขาเองนะคะออกไปจากสิ่งที่เขาแพ้ หรือไม่อย่างนั้นก็คือต้องเอาสิ่งที่เขาแพ้ออกนะคะ เช่นอาจจะต้องตัดหญ้า เอาต้นไม้ที่เขาแพ้ออกนะคะ แต่ขั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็คือจะต้องพาเขาไปพบสัตวแพทย์เพื่อเทสก่อนว่าเขาแพ้อะไรกันแน่นะคะ เราก็จะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกทางนะคะ แต่ถ้ามันสุดวิสัยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็คืออาจจะต้องจัดการโดยการกินยารักษาภูมิแพ้ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากอาหารการกินแล้ว การออกกำลังกายก็สำคัญเช่นเดียวกัน คนเราก็ต้องออกกำลังกายเนอะน้องหมาก็เช่นกันค่ะ นิวแนะนำว่าช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเสี่ยงทั้งคนและหมาค่ะ ถ้าเรามีลู่วิ่งเอาไว้วิ่งที่บ้าน คนวิ่งลู่หนึ่ง หมาวิ่งลู่หนึ่งนิวว่าเจ็บแมวแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนิวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโจโจ้ House Dog Master ที่นี่นะคะเขาเนี่ยมีลู่วิ่งที่เหมาะกับน้องหมาคิดค้นด้วยคนที่เขาศึกษามาเป็นอย่างดีว่าน้องหมาพันธุ์นี้ขนาดนี้เหมาะกับลู่วิ่งแบบไหน เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโจอี้นะคะ ก็คือ เป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะโจโจเฮา Dog Master ค่ะ รับฝึกสุนัขนะคะ ปรับพฤติกรรมในเรื่องของจิตวิทยาสุนัข ไม่ว่าจะเป็นแบบหมาดื้อหมาซนหมากัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนนะคะจะมีลู่วิ่งนะคะที่เป็นสินค้าหลักนะคะสำหรับน้องหมาค่ะ ทีนี้เราต้องเล่าก่อนว่าลู่วิ่งเนี่ยมันมาจากตอนแรกที่ผลิตขึ้นเพื่อให้หมาตัวเองวิ่ง เพราะว่าเมื่อก่อนเรามีหมาตั้ง 50 ตัวแล้วก็มีตั้งแต่สายพันธุ์ใหญ่ไปจนถึงสายพันธุ์เล็ก แล้วเราก็เห็นว่าหมาออกกำลังกายไม่เพียงพอ เพราะว่าเมืองไทยมันร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตก ทีนี้เมื่อก่อนก็จะมีลาบราดอร์โกลเด้นเซนต์เบอร์นาร์ดอะไรพวกเนี้ยก็เลยทำลู่วิ่งขึ้นมาให้สำหรับหมาใหญ่อะค่ะได้ออกกำลังกาย ทีนี้พอระหว่างที่หมาออกกำลังกายเนี่ยเราก็ไปเจอว่าหมาเนี่ยมันได้สมาธิด้วย 2 ก็คือได้เรื่องของการเผาผลาญพลังงานโดยพลังงานจริง เพราะว่าเราไม่ได้มีมอเตอร์ไม่ได้มีอะไรนะคะ มันเป็นแบบวิ่งด้วยแรงของน้องหมาเองค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยมาเห็นแล้วชอบก็เลยแบบบอกให้เราผลิต ปกติถ้าเกิดว่าในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เราจะมีคนไปส่ง มีหลาย ๆ บ้านที่แบบมาสั่งลู่วิ่งพี่ก็ไม่ขาย เพราะว่าหมาอายุเยอะก็ไม่ขาย เพราะว่าหมาเนี่ยวิ่งได้ตั้งแต่เด็ก ถึงแก่เลย แต่ต้องทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าอยู่ดีๆ 8 ขวบมาสั่งลู่วิ่งไม่ได้ เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่ากระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อเขาไม่ได้แข็งแรง เหมือนกับคนที่ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กอะค่ะ จริงๆสำหรับทั่วๆไปก็คือไม่เกิน 5 นาที ต่อครั้งนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งสามารถวิ่งได้ 3-4 ครั้ง ก็คนก็จะสงสัยว่าทำไมถึงวิ่งแบบแค่ไม่ถึง 5 นาที เพราะว่าอย่าลืมว่าลู่วิ่งของหมาเนี่ยเราผลิตเพื่อให้หมาใช้แรงตัวเองในการวิ่งทำให้มันเหนื่อยง่าย ค่ะเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อลู่วิ่งได้นะคะ จริงๆโรงเรียนเราก็มีเรื่องของจักรยานด้วยนะคะ เป็นเครื่องมือที่ติดจักรยานให้น้องหมาวิ่ง ทีนี้การใช้จักรยานมันก็ออกกำลังกายเบากว่านะคะ แล้วก็น้องหมาบางตัวเนี่ยเขาชอบออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะก็แล้วคนสมัยนี้ก็ชอบขี่จักรยานก็เหมาะกับสำหรับไลฟ์สไตล์ด้วย ของเราก็สามารถใช้ควบคู่กับสายจูงของเรานะคะ หรือว่าปลอกคอฝึกของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุย หรือว่าทักไลน์มาพูดคุยได้นะคะ ปรึกษาได้ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ happy มากๆค่ะนิวเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ติดตามตลอดทั้งรายการก็ happy ไปตามๆกันเพราะฉะนั้นถ้าอยาก happy แบบนี้สัมผัสได้จริงมากันที่นี่เลยนะคะดูบัวคาเฟ่ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะเชื่อว่าถ้าใครมา เรียกว่าเติมความสุขใส่หัวใจไปเต็มที่แน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องราวของ Working Dog นะคะสุนัขใช้งานหรือว่าสุนัขทำงานที่นำมาฝากก็เชื่อว่าหลายคนได้ความรู้ไปเต็มๆและอาจจะได้สุนัขตัวใหม่ในเร็วๆนี้ซื้อมาอารักขามายืนข้างๆตรงนี้ไปเลยนะคะและถ้าใครนะคะอยากจะติดตามช่วงต่างๆเป็นพิเศษหรือว่าคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าคลิปวิดีโอย้อนหลังของรายการของเราติดตามได้นะคะทุกช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook Pet Lover by jerhigh หรือว่าจะเป็นทาง TikTok ก็ได้หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็มีนะคะไปกด subscribe ให้ครบทุกช่องทางไปเลยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนี่ต้องลาไปก่อนสวัสดีคะ
ให้มัน่มีความสำคัญ ให้มันมีค่ามากพอ yeah ก็ได้แต่รอรอรอมีแต่รอ หัวใจยังว่างอยู่ ทุกวันนี้มันเหงากันพอ ขอเพียงสักครั้งใครคนนั้นที่มีใจหล่อ หากบ้านเธอว่างอยู่เพิ่มฉันไปอีกก็พอ yeah yeah รักฉันแล้วไม่ต้องให้หมอหมามาสอน จะไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่าหอน ขอเพียงสักครั้งฉันจะทำให้เธอใจอ่อน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเป็นแค่เพียงหมาจร หัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจรอ รออยู่ตรงนี้